วันนี้อยากจะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับนี่คือเหตุผลที่ Agel ประสบความสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาดเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของ Agel นั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกและก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของ Agel ครับก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อเช่นเป็นอหิวาตกโรคนะครับวัณโรคต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เสียชีวิตไม่มีอีกแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับเช่นอะไรบ้างครับเบาหวานความดันหัวใจอัมพาตนะครับและโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับคนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดชีวิตผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับอีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับนี่คือภาพของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับพอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียง6เดือนเท่านั้นเองอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับไม่มีความเสื่อมนะครับเราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้แต่ทำยังไงล่ะครับวิธีง่ายๆครับก็คือปรับสมดุลชีวิต5ข้อข้อที่1เลยครับต้องออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมงทุกๆวันครับข้อที่2นะครับเราต้องนอนหลับสนิทวันละ8ชั่วโมงนะครับเราหลับได้ไหมครับถึง8ชั่วโมงนะครับอันที่3ครับอากาศบริสุทธิ์ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกๆวันข้อที่4ครับไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทำได้แต่ไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสังคมในปัจจุบันอันที่5ครับต้องเลือกอาหารดีๆกินครับมีหลักการง่ายๆแล้วเลือกผักผลไม้หลากสีเอาเป็นว่า5สีกินทุกวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมากก็วิธีการง่ายๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียใช้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วไปก็อยู่3แบบครับแบบเม็ดซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ยต้องอาศัยน้ำแล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับในหลักการของการแพทย์ anti aging medicine ต้องกินประมาณ15ถึง30ถึง40เม็ดต่อวันครับซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้ อันที่2ครับผงล่ะนะฮะอาจจะดูดีขึ้นนะครับแหมมันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมอีกครับต้องมีแก้วเชคครับอันที่3แบบน้ำเหมือนจะย่อยกินแล้วดูดซึมได้เลยนะแต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็นนะครับแล้วอยากกินอะไรๆขวดพกพาไม่สะดวกเลยครับ Agel เลยออกแบบใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนบอกเซ็กซี่มากนะครับและพกพาไปไหนได้สะดวกนะครับการดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะก็ง่ายดายนะครับเพราะเป็นระบบการดูดซึมแห่งอนาคตสามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้นแต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็กจริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านปากผ่านลำไส้นะครับผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา 3-15 นาทีแต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับกว่าจะผลิตไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา 2 ชั่วโมงเป็นต้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ Agel นั้นได้รับการยอมรับมีรางวัลและก็มี certificate หลายตัวนะครับผลิตภัณฑ์ Agel ทั้ง 4 ประเภทนะครับ กลุ่มที่ 1 ได้แก่ Agel Core Exo Min Umi กลุ่มที่ 2 Agel Active Pro Om Slim กลุ่มที่ 3 Agel Thrive Flex Heart Cal และกลุ่มที่ 4 ครับ Agel Body Ageless Skin Care ครับกลุ่มที่ 1 ได้แก่ Agel Core Exo Min Umi Agel Exo นะครับเป็น สารต้านอนุมูลอิสระ 200 ชนิดครับซึ่งเรา รวมผลไม้ทั่วโลกนะครับ 17 อย่างมาไว้ในซองเจลนี้ซองเดียวเมื่อสกัดออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 200 ชนิดซึ่งทำให้ต่อต้านความเสื่อมความชรากินแล้วจะดูเยาว์วัยหน้าใสตัวนี้สาวๆชอบมากครับตัวที่2 Agel อูมิสกัดจากสาหร่ายทะเลชื่อฟูคอยแดนสามารถเพิ่มภูมิต้านทานนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราได้ด้วยตัวที่3นะครับคือ Agel มินนะครับ ตัวนี้มีแร่ธาตุ12 ชนิดแล้วก็วิตามินอีก12 ชนิดรวมอยู่ในซองซองเดียวรวมแล้ว24 ชนิดนะครับเมื่อกินแล้วจะทำให้เซลล์ของเราทำงานได้สดชื่นนะครับกระปรี้กระเปร่าเรียกว่าเป็น functional food คืออาหารที่ให้พลังงานและให้เซลล์เนี่ยทำงานได้เป็นปกติ กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มของ Agel Active นะครับตัวแรกคือ Agel Slim นะฮะสามารถยับยั้งความอยากอาหารแล้วก็ยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไม่ให้เป็นไขมันสะสมตามใต้คางหน้าท้องต้นขาได้มากถึงประมาณ 70% เลยทีเดียวนะครับตัวที่2ในกลุ่มนี้ก็คือ Agel Om ตัวนี้เหมาะกับคนที่ทำงานตอนกลางวันแล้วยังต้องต่อตอนเย็นและยังบางคนต้องต่อกลางคืนอีกเพราะตัวนี้ให้พลังงานในช่วงบ่ายๆและให้สมาธิในการทำงานเราสามารถโฟกัสกับงานที่จำเป็นต้องทำด้วยตัวที่3ครับในกลุ่มนี้คือ Agel Pro สร้างกล้ามเนื้อนะครับให้ดูมีสัดส่วนที่สวยงามนะครับเรามาถึงกลุ่มที่3ของ Agel ครับคือ Agel Thrive กลุ่มนี้เน้นเฉพาะโรคเฉพาะเรื่องของอวัยวะต่างๆตัวแรกก็คือ Agel Heart ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้หัวใจแข็งแรงและหลอดเลือดสะอาดตัวที่2ครับในกลุ่มนี้คือ Agel Flex นะครับตัวนี้เนี่ยเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกโดยเฉพาะข้อเข่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับตัวที่3นะครับ Agel Cal เสริมสร้างเนื้อกระดูกแข็งโครงสร้างนะครับเรื่องของกระดูกและฟันรวมถึงการทำงานหัวใจและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วย กลุ่มสุดท้ายครับคือ Agel Body Ageless Skin Care ครับตัวนี้ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 7 ชนิด และทั้งหมดเป็น gel base ซึ่งทำให้ซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เป็นอย่างดี ท่านจะเห็นผลหลังจากใช้เพียงไม่นานเลยนะครับ Agel เลยเป็นคำตอบของท่านในเรื่องของชะลอความเสื่อมถอย และเยาว์วัยลงมาทำให้สุขภาพยอดเยี่ยมนะครับอายุยืนด้วยความสุขนะครับฉะนั้นวันนี้ Agel เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของอาหารเสริม